สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย Line OA ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิตอุทิศเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์ดรป๊อปปี้เพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สบู่สมุนไพรตะวันเดือน อาบสะอาด สดชื่นตลอดวันดรแอร์อากาศดี สุขภาพดี ตู้กาแฟ 24 ชั่วโมงคอฟฟี่ กาแฟดี กาแฟไทยของคนไทย ดาราภาพยนตร์ สื่อดี สังคมดี เพื่อนแท้คนบันเทิง ยาดมกัญชาฟ้าสั่ง ฟ้าสั่งให้ดม
พระอาจารย์ครับผมได้สังเกตเห็นศาสนวัตถุเยอะแยะเลยนะครับตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 9 นอกจากศาสนวัตถุแล้วเนี่ยยังมีโครงการที่จะทำสร้างศาสนทายาทมั้งไหมครับ
จริงๆโครงการศาสนทายาทนะฮะเราก็มีมาตั้งแต่เดิม นะวัดวาอารามหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งคือศาสนทายาทนะอย่างเช่นสมณเณรตัวน้อยๆแต่ละวัดเนี่ยก็คงมีวิธีการต่างกันนะแต่ที่นี่เราก็มีการบวชเรียนนะประจำปีเรียกว่าบวชลูกแก้วอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นสิ่งสำคัญก็คือการเรียนทั้งให้ความรู้ทางโลกแล้วก็ในทางพระพุทธศาสนาควบคู่กันไปด้วย
พระอาจารย์ครับเมื่อกี้เนี่ย ที่เดินผ่านป้าย จะเข้ามาในนี้ครับเห็นมีโครงการวิปัสสนานานาชาติเนี่ย คืออะไรครับอาจารย์
วิปัสสนานานาชาติเป็นโครงการของพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์จากต่างประเทศนั่นก็เป็นพระระดับวิปัสสนาโครงการนี้ท่านก็รวมกันมานะเพื่อที่จะมาสัมมนาความรู้เดิมๆที่ยังมีอยู่เรียกว่า ปฏิบัติสัมมนา ในการปฏิบัติธรรมว่าอย่างนั้นเถอะ
อาจารย์ครับ ขอถามคำถามหนึ่งครับว่าทำไมถึงต้องเป็นวัดท่าตอนครับอาจารย์
ที่มาวัดท่าตอนก็คือสถานที่สัปปายะนะฮะมีอากาศดีนะฮะไกลจากหมู่บ้านนะไกลจากผู้คนนะฮะแล้วก็มีอาคารสถานที่นะฮะเหมาะในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้จิตใจได้สงบเหมาะกับจริตเพื่อที่การประพฤติปฏิบัติธรรมได้ดีแล้วก็นำธรรมะเนี่ยเผยแผ่ท่านใช้สื่อทางออนไลน์นะฮะเผยแผ่ให้กับลูกศิษย์ลูกหา จากต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเลย
ครับ แล้วโครงการนี้จะมีระยะยาวตลอดไปหรือระยะสั้นๆครับ
โครงการนี้เนี่ยจะมีระยะยาวต่อไปอยู่นะฮะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเราก็ดูแลเท่าที่คอร์สที่มีอยู่สำหรับคอร์สยาวเนี่ยเราก็จะมีหลายท่านที่มาช่วยดูแล
แล้วในโครงการระยะยาวนะครับอาจารย์
โครงการระยะยาวได้คุยกับคุณโยม พานุวัฒน์นะฮะซึ่งเป็นสถาปนิกหลักของวัดท่าตอน ดูแลพระเจดีย์แก้วนะฮะว่า หลังจากที่โควิดหมดแล้วนะฮะท่านก็จะมีโครงการในการ ดูแลออกแบบหรือว่า ทำสถานที่ให้เหมาะสมเพื่อในการปฏิบัติธรรมนะสำหรับผู้ที่
เพื่อรองรับ
มีความใช่ฮะ
พระอาจารย์ครับ ที่วัดท่าตอนเนี่ยมีการสอนปริยัติมีกี่แผนกกี่รูปแบบยังไงบ้างครับ
วัดท่าตอนเนี่ยมีการศึกษาหลายแผนกเลยโยมในส่วนพระปริยัติธรรมของพระเณรก็ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ของญาติโยมก็ส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนของพระเณรถ้าจะจัดแผนกก็3แผนกนะฮะใหญ่ๆนะแล้วก็มีแผนกอื่นๆเพิ่มเติม
ครับ
นะแผนกใหญ่ๆก็มีแผนก นักธรรมนะฮะนักธรรมตรีโทเอกแล้วก็บาลีแล้วก็มีแผนกปริยัติธรรมแผนกสามัญก็คือมัธยมตั้งแต่ม.1
ครับ
จนถึงม.6 นะฮะ
ครับ
ที่สำคัญที่เราเริ่มมาเนี่ยของวัดท่าตอนก็คือนักธรรมบาลีหรือภาษาบาลี เราเรียนตั้งแต่ระดับชั้นไวยากรณ์จนถึงมีปริญญาธรรม9ประโยค นอกจากนักธรรมบาลีที่ว่าแล้วเนี่ยก็มีแผนกปฐมวัยนะซึ่ง
ครับ
บางทีเนี่ยญาติโยม เขาไม่สามารถที่จะดูแลลูกหลานได้มีอยู่กับปู่ย่าตายายพ่อแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะพ่อแม่อยู่ที่หนึ่งแยกทางกันอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ก็เอาลูกหลานมาบวชนะฮะมาอยู่กับพระพอเล็กๆเนี่ยเราก็ให้การศึกษาระดับประถมขึ้นไปเลยนะฮะ
แบบทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
แบบทางโลกเลยโยมนะอันนี้ก็แผนกหนึ่งแผนกพิเศษ นะพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตั้ง วิทยาลัยการอาชีพนะให้กับลูกหลานที่นี่
อืมครับ
นะ เรียกว่าวิทยาลัยการอาชีพฝางสาขาวัดท่าตอน
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็มีเด็กๆวิทยาลัยการอาชีพก็ เกือบ200นะฮะ
ครับ
ก็อยู่ที่เป็นที่ของวัดหลวงพ่ออุปถัมภ์ดูแลอยู่
ครับอย่างนี้ถ้าญาติโยมมีจิตศรัทธาอยากจะมาทำบุญร่วมสนับสนุนการศึกษาให้เด็กๆให้เยาวชนเนี่ยทำได้นะฮะ
ก็ยินดีอย่างยิ่งเลยโยมทำได้นะที่วัดท่าตอนอยู่ได้มาทุกวันนี้ก็อาศัยญาติโยมนะฮะที่ทราบที่มาที่วัดท่าตอนนี้นะ
ครับ ครับ
อาศัยญาติโยมที่หมู่บ้านหรือว่าในชุมชนเนี่ยก็ยังมีกำลังน้อยกำลังหลักก็คือมีญาติโยมจากกรุงเทพบ้างจากถิ่นที่อื่นบ้างมาช่วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับ
กิจกรรมที่วัดทำแต่ว่าญาติโยมได้บุญได้กุศลร่วมกันนะฮะส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยนะดีใจอย่างยิ่ง
ครับ และอีกอย่างได้ยินว่ามีโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็นส่วนของโรงพยาบาลสมุนไพรโยมนะเรียกว่า
ครับ
โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะฮะซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็
ครับครับ
ช่วยดูแลอุปถัมภ์ตรงนี้อยู่เพื่อให้มี การรักษาพยาบาลแบบทางเลือกหลายๆทางนะเจริญพร
ได้มายืนริมแม่น้ำกกบ้านท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ทำให้นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องบ่อยๆ
อืม อย่าบอกนะว่าเชียงรายลำลึก
ใช่
แหมหนูว่าแล้วหนูเตรียมไว้แล้วล่ะ
<laughs> ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแวม ด้วยแสงจันทรา นภาสดใส ริมน้ำกกเย็น ด้วยลมพริ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงรายมีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย
หนาวลมเย็นยิ่ง เราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำคืนนั้นยังจำฟากฟ้าราตรีที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงรายเมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม